ที่ต้องใช้ในการทำขนมเค้กเกล็ดหิมะนะคะ ก็คือผลไม้สดหรือผลไม้กระป๋องก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราจะใช้ว่าผลไม้อันไหนนะคะ แต่วันนี้จะใช้ส้มนะคะ ส้มเนี่ยหั่นเป็น ชิ้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ ตามจำนวนต้องการนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เนี่ยก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมี เนยค่ะ เนยเนี่ยใช้ประมาณ200กรัมนะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ นมสดใช้ประมาณ300 มิลนะคะ แล้วก็มีผงครีมสำเร็จรูปนะคะ เราใช้แบบนี้เลย เขาจะมีวิธีทำบอกเอาไว้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สะดวกสบายล่ะ ทุกอย่างค่ะ แล้วก็เนยเนี่ยเราจะต้องเอาไปทำให้เขา นุ่มก่อนนะคะ อาจจะโดยการ ตัดเนยนะคะ แล้วก็เอาไป แช่กับน้ำร้อนนะคะ มันจะมีถ้วยอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เนยเนี่ย นุ่มเร็วขึ้นค่ะ เนยเนี่ยถ้าเราสังเกตว่านุ่มแล้วเราก็ใช้ได้เลยนะคะ พอเนยนุ่มแล้วเราก็ใส่ผงครีมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ เราก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นส่วนผสมทั้ง3อย่างให้เข้ากันจน มีลักษณะเหมือนเป็นครีมนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาปั่นประมาณ3หรือ5นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องปั่นของเรานี้แรงมากแรงน้อย หรือว่าเราใช้แบบไหนนะคะ แต่ก็จะได้ให้มีลักษณะเป็นเนื้อครีมนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราเอาแผ่นขนมเค้กที่เราเตรียมไว้เนี่ย แผ่นขนมเค้กอันนี้เรา ไปซื้อเขามีขายสำเร็จรูปนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะทำการอบเองก็ได้ค่ะ มันจะมีอยู่ อันนี้ใช้3แผ่นนะคะ ก็คือ3ชั้นค่ะ แล้วก็มีที่ รองขนมเค้กนะคะ อาจจะเป็นแก้วหรือเป็นถาดหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ใช้เป็น กล่อง หรือเป็นกล่องพลาสติกนะคะ แล้วมีฝาครอบคือเราสามารถถือไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ ให้เราเอาแผ่น ทำขนมเค้กแผ่นแรกเนี่ยวางลงไปที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้อยู่ตรงกลางพอดี ชั้นแรกเนี่ยเราจะทาด้วยแยมนะคะ แยมอะไรก็ได้ที่เราอยากใช้นะคะ ทาแยมให้ทั่วประมาณนี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้สม่ำเสมอกัน แล้วหลังจากเราทาแยมแล้วเนี่ยเราจะเอาส้มนะคะ ที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นบางๆนะคะ มาวางให้เต็มตรงนี้เลยค่ะ วางแบบนี้เลยนะคะ แล้วรสชาติของส้มบวกกับแยมเนี่ยส้มบางทีอาจจะออกหวานออกเปรี้ยวนิดนึงแต่พอได้กินกับ ได้ผสมกับแยมนะคะมันจะออกรสออกเปรี้ยวออกหวานค่ะ แล้วก็วางไปเรื่อยๆจนเต็มนะคะ เมื่อวางส้มเต็มแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะคือเราก็ใช้แบบจุกๆไปเลยไม่ต้องประหยัดส้มนะคะเพราะเราทำเอง ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ครีมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะมาทาลงไปให้เต็มบน ผิว ส้มนะคะบนอันนี้นะคะ พอเราใส่ครีมอะไรเต็มแล้วขั้นต่อไปก็คือเราเอาแผ่นทำขนมเค้กแผ่นที่2เนี่ยปิดลงไปค่ะ อันนี้เราขึ้นชั้นที่2แล้วนะคะชั้นที่2นี่ก็ไม่ต้องใช้แยมแล้วค่ะเราใช้ ลูกสตรอเบอรี่วางลงไปบนแผ่นขนมเค้กเลยค่ะ วางรอบๆแผ่นเค้กแบบนี้เลยนะคะ วางจนเต็มนะคะ เต็มแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ครีมปิดลูกสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ